มาเดินเที่ยววัดอรุณกันนะครับ วันนี้ รู้สึกว่านักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ กำลังเป็นที่นิยมกำลังเป็นเทรนด์นะครับ ผูกสบายใส่ยีน สำหรับคนไทย แต่ต่างชาตินะครับเขาจะมาเช่า ชุดไทยใส่ คนเยอะมาก <laughs> เยอะมาก <laughs> สวยมากเลยครับ สวยมากเลย อันนี้เป็นพระปรางของวัดอรุณนะครับ เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ที่นิยมของ นักท่องเที่ยวมากเลย อ่า โดยเฉพาะนะครับ ธีมการใส่ชุดไทยนะครับ แล้วก็มา ถ่ายรูปนะครับ สวยจริงๆ กิจการเช่าชุดไทยน่าจะ <laughs> น่าจะ popular มากเลยนะครับเนี่ย ต่างชาติเยอะมากเลย ไปดูการโพสท่าของแต่ละคน โอ้ ด้านบนนะว่าคนเยอะนะครับ แน่นเลย มีพระอาทิตย์ กำลัง สาดแสงมานะครับ แรงกล้าเลยล่ะ ร้อนแล้วนะครับตอนนี้ แต่ละคนก็จะหามุมดีๆ ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยๆนะครับ ก็จะมีช่างภาพ ช่างภาพน่าจะอยู่ น่าจะเป็นของของวัดนะครับ สวยมากเลยครับ สวยมากเลย